ナナミさん。
นานามิซัง
ええ、ここは
ตรงนี้ผมเอง
お前たち
พวกเธอเนี่ย
ちとのろすぎるな。
ประสาทช้ากันชะมัด
うん。
<laughs>
消防、真人、花見、花見、よくも。
มาแล้วทุกคน โห เชิญพบกับการรีวิว ดาก้อนกันได้เลย
領域展開、
กามาโนเค
タウンヘイセン。
ขอบขันมหรรณพ
それじゃおしまいにしようか。
最善の一手を小手調べはする。
今ならいけるね。
授業を始めよう。当然だ。領域展開、タウンヘイセン。
領域展開、地平円丼か。
いいものを見た。真人。
やっちゃおう。
私は完全な姿となる。
สวัสดีครับผมนาย GB skill ที่ 1โจมตีใส่มอน1ตัวนะครับ ที่ถึงแม้จะไม่ติด debuff อะไร แต่ก็ดีมากๆเลยเพราะว่านะครับ มันแค่ไทจุสึเท่านั้นไม่มีเสยเวท ฉะนั้นเมมโจโกะถูกใจสิ่งนี้ครับผม
戦うのみ。
skill ที่2 buff เสยเวทป้องกันแล้วก็เร่งเกจให้ตัวเองนะครับ อย่างละ3 turn โอ้โห ดากอนบอก buff เองได้นะครับ ถ้าใจคุณแน่พอ ต้องแน่ขนาดไหนนะ3 buff ใน skill เดียวเนี่ย
戦うのみ。
skill ที่ 3 ตีมอนทุกตัวในฉากพร้อมแปะ debuff ลดเกราะนะครับ3 turn แถมยังมีโอกาสติด stun อีก2 turn ด้วยนะ
ほらほら。ねじろ。
これが真の小手調べはす
และ skill ulti นะครับกางอาณาเขต6 turn ฮะ6 turn เหรอเฮ้ย <laughs> คือ6 turn ตรงนี้เนี่ยมันยังไม่พอนะครับ ยังเพิ่ม mana 40 พร้อม buff โล่กับไสยเวทให้ตัวเองอีก โอ้โห ส่วนมอนที่อยู่ในอาณาเขตทั้งหมดเนี่ยจะติด debuff ลดเกราะนะครับ กับ debuff ลดเลือด 5 อัน
ねじろ。
結界よ。
全てを滅ぼせ。
และหลังจากกางอาณาเขตแล้วนะครับ skill ที่ 1 นอกจากจะตีมอน 1 ตัวแล้วยังได้ mana 10 หน่วยด้วยนะ
ああ、美しい。
動くな。
สวยโทเก
潰す。
ほらほら。
集え、我が呪力よ。
skill ที่ 2 ตีมอน 1 ตัวพร้อมลดเกราะลง 3 turn แถมยัง buff ไสยเวทให้ตัวเอง 3 turn ด้วยนะ
ほらほら。
集え、我が呪力よ。
ส่วน skill ที่ 3 ก็จะเหมือนเดิมครับ เพิ่มเติมคือแปะ debuff ลดเลือด1อัน 3 turn ด้วย
そろそろ本気を出さねば。
授業を始めよう。領域展開。タウンヘイセン。
領域展開大公開。
花見。
いいですね。
ตอนใช้ท่าประสานดราก้อนกับเพื่อนที่ใช้ ulti ด้วยจะได้ buff ไสยเวท2 turn
戦う。
ต่อไปการอัพ skill ดราก้อนเนี่ยผมก็แนะนำ2เต็มก่อนนะ เพราะว่าช่วยได้เยอะมากๆครับ และพอเต็มแล้วก็ค่อยกลับมาอัพ3 4 1 หรือ 4 3 1 ตามลำดับนะ ส่วนเมมเนี่ยต้องเพิ่มเลือดกับเพิ่มเกรด ulti เลยครับ โดยเฉพาะเมมเพิ่มเกรด ulti นะแนะนำสุดๆ เพราะดราก้อนเนี่ยเกรด ulti เยอะมากทุกคน เยอะจริง ส่วน passive ดราก้อนเนี่ยเหมือนจะดูธรรมดาแต่ว่าผมไม่ได้ แต่ว่าดีใช่ย่อยเพราะว่าเข้าด่านมาเนี่ยดราก้อนจะได้ buff mana กับเพิ่มเกรด ulti แบบพิเศษอย่างละ1อันนะ โดย2 buff นี้มันก็จะพิเศษตามชื่อเลยครับ เพราะว่า buff เพิ่มเกรด ulti นะ เพิ่มให้สูงถึง 1,000 เลย ส่วน buff mana ก็จะเพิ่ม mana ทันที 20 หน่วย แถมยัง buff โล่กับเด้งเลือดให้อีกอย่างละ3 turn ด้วยนะทุกคนดีฝุดๆ แต่มันก็จะแสดงผลแค่ครั้งเดียวนะครับ ตอนเลือดต่ำกว่า 40%
めんどくさ。誰か任せた。
และทีนี้นะครับทุกคนเราก็มาดูแนวทางการเล่นดราก้อนในดาวสัปดาห์กันดีกว่า เริ่มจากเปิดด้วย skill 2เลย
俺のターンってな。
みなぎった。
これが無限。
貴重なサンプルだ。
ต่อไป turn 2กด1
これが無限。
たや
動かないでね。
指導だ。
และ turn นี้กลับมา2ครับ สำหรับ step นี้วนแค่2กับ1ก็พอ รับรองว่าได้กางอาณาเขตไม่นานเกินรอแน่นอนครับผม <laughs> เพราะ key หลักของตัวที่กางอาณาเขตได้เนี่ยโหมันก็ต้องรีบกางอาณาเขตให้ได้ไวๆเนี่ยแหละ ยิ่งกางบ่อยได้เท่าไหร่นะครับ โอกาสชนะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น จริงๆ
たわいもない。
ほどほどに頑張るか。
最善の一手を常に考えろ。
動かないでね。
指導だ。
仕方ねえな。
たわいもない。
ま、死にたく。
相手の
手加減してやらねえぞ。
ふん、なるほどね。
これが無限。
モキュブラパン。
และก่อนเอาตี1 turn แบบนี้แนะนำกด2หรือ3แต่ผม2รักเอ้ย <laughs> กด2แล้วกัน
ふん、なるほどね。
これが無限。
モキュブラパン。小手調べは。
เอาล่ะถึงเวลาแล้วดราก้อน
さて、準備はいいか？
覚悟しとけ。
โจก็ตามไม่ต้องรอ
ふん、なるほどね。
領域展開。アウンヘイセン。教育が必要そうだな。出番だ、キャシー。仕留める。遅れるな。
術式順転、出力最大。青。
แต่แตกหนึ่งสวยพี่สวยไหมโจ เออให้มันได้อย่างนั้น และการเล่นในอาณาเขตเนี่ยนะครับ ผมแนะนำให้กด skill ตามนี้เลย เริ่มจาก skill 3
さーて、治療の
相手の
俺のターンってな。
シルルユーグン。
好きにばらしていいよね。今後に役立てるよ。
指導だ。
行くぞ。
ตามด้วย 2
ま、死に。
相手の
俺のターンってな。
解析しといたから。
弱い。モキュブラパン。
行くぞ。
แล้วปิดท้ายด้วย 1 ครับผมเอามานานะ
解析しといたから。
潰す。やれ。
仕方ねえな。見て。
体調は万全に。
พอกด 1 แล้วใช่ไหมเธอนี้ก็กด 3 ครับ สเต็ปนี้นะก็วนแค่นี้แหละ
解析しといたから。
これが無限。
シルルユーグン。モキュブラパン。
เพื่อนๆคอยดูนะ ดาก้อนรับฮิวจาก skill ไม่ได้เห็นไหมได้แค่จาก mem เท่านั้น นี่คือข้อเสียหรือจุดด้อยนะครับของพวกวิญญาณคำสาปทุกตัวในเกมนี้เลยนะ มันก็ไม่ดีตรงนี้แหละ
解析しといたから。
これが無限。
シルルユーグン。やれ。
<laughs> รู้ว่าอะไรไม่เล่าดูงี้อีกแล้วครับทุกคน ถ้ากดเมมนะเมื่อกี้น่าจะไหวดาก้อน แต่ไม่เป็นไร น้องเมย์บอกเดี๋ยวรับจบให้อีอี
これが無限。行くぞ。
貴重なサンプルだ。
指導だ。
โอ้โหมาอีกแล้วครับบอส ฮิวครูใหญ่ก่อนเลย แล้วก็จัดครับผม
飛び込め。
大丈夫？
教育が必要そうだな。出番だキャシー。
術式順転、出力最大。青。
ตายไปอีกหนึ่งสวยพี่สวยนะบอสอีอี
行くぞ。
オッケー。今ならこっちが有利だ。
さーて。
เอาติ
相手の
กดเมม
手加減してやらねえぞ。
好きにばらしていいよね。今後に役立てるよ。
モキュブラパン。
行くぞ。
今ならこっちが有利だ。
กลางอาณาเขตต่อเลย
ほどほどに頑張るか。
相手の動き。
俺のターンってな。
解析しといたから。
領域展開。感動安永て。
やれ。
行くぞ。
เนี่ยทุกคนดันประจำสัปดาห์ตอนนี้ผมถึงแค่9เนี่ยแหละ ต้องรออัปเดต passive ขั้น2นู่นเลยนะครับกันยา หรือไม่ก็ต้องไปอัพโจให้มัน5ดาวก่อน <laughs> อย่างหลังนี้รู้สึกจะยากกว่านะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ได้ไม่ถึง10แล้วมาแชร์คอมเมนต์กันได้นะ